สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เป็นที่ยึดโทรศัพท์ในรถ ใช้ยึดได้ทั้งโทรศัพท์และกล้อง Action Camera นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีมองๆอยู่นะครับ แต่ไม่เจอที่ถูกใจสักที คิดว่าถ้าซื้อทั้งทีก็อยากจะซื้อให้มันดีไปเลย แล้วก็ได้มาเจอเจ้าตัวนี้แหละครับ เจอด้วยความบังเอิญ แต่ถูกใจมากๆเลยครับ วัสดุดูแข็งแรงทนทาน ในส่วนที่เป็นพลาสติกก็เป็น เอ บี เอส อย่างหนา ในส่วนที่เป็นเหล็กหัวบอลก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอย การประกอบก็ง่ายมากเลยครับ ขั้นแรกก็เอาส่วนที่เป็นแกนกลางยึดกับตัวฐาน หัวบอลก็มีมาให้ถึงสองหัว ทำให้ค่อนข้างมีอิสระในการปรับองศา ส่วนเจ้าอลูมิเนียมอลลอยสีเขียวนี้ก็มีไว้ยึดหัวบอลไม่ให้ขยับนะครับ และรุ่นที่ผมซื้อมายึดได้ทั้งกล้อง Action Camera และโทรศัพท์มือถือ และหัวต่อที่เพื่อนๆเห็นนี้ไว้สำหรับยึดโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวแคลมจับโทรศัพท์มือถือก็มียางกันลื่นรอบด้าน เห็นไหมครับ การมีหัวบอลสองหัวทำให้มีอิสระในการปรับองศาอย่างมากวัสดุดูดีแข็งแรงมากๆเลยครับ ในส่วนของที่เปิดแคลมป์ก็บีบง่ายไม่ได้แข็ง แต่ตัวแคลมป์ยึดโทรศัพท์ได้อย่างแน่นหนาครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปยึดกับกล้อง Action Cam ให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยปกติกล้อง Action Cam ก็จะมีขายึดของตัวเองมาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ถอดหัวต่อสำหรับยึดโทรศัพท์ออก แล้วก็ใส่กล้อง Action Cam เข้าไปแทน นี่เลยครับ ใส่ได้พอดี ยึดติดแน่น ปรับได้ทุกองศาดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ รุ่น ดี ทู ใช้ได้ทั้งกล้อง Action Cam และโทรศัพท์มือถือ ถ้าผมจำไม่ผิด รุ่น ดี ทู จะราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แพงกว่ารุ่น ดี วัน สองร้อย บาท การยึดติดกับพื้นผิวก็ทำได้ง่ายมากเลยครับ แค่วางทาบกับพื้นผิว แล้วก็หมุนสลัก หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับองศากล้อง ก็แค่คลายตัวสลักอลูมิเนียมอลลอยสีเขียวออก แล้วก็ขยับหัวบอลนะครับ เมื่อได้องศาที่ต้องการแล้ว ก็หมุนสลักสีเขียวให้แน่นนะครับ ถ้าหมุนแน่น ต่อให้กระเทือนแค่ไหน รับรองไม่ขยับแน่นอนครับ ติดนอกรถก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นพื้นผิวเรียบ สำหรับความเห็นส่วนตัว ผมว่าคุณภาพสมราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจลองหามาใช้กันดูนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ